สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ห้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผักกาดหอมให้ชื่อว่าห้าธันวาคม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันที่ห้าธันวาคมเนี่ยเป็น มากกว่าวันพ่อนะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีออกประกาศเรื่องกำหนดวันสำคัญของชาติไทยเมื่อวันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบประกอบไปด้วยหนึ่ง เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประการที่สองครับ วันนี้ถือเป็นวันชาตินะครับ ประการที่สามครับวันนี้ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วก็ประการที่สี่วันที่ห้าธันวาคมยังถือเป็นวันดินโลกหรือว่า World Soil Day อีกด้วยนะครับ วันดินโลกเนี่ยเป็นวันสำคัญเพื่อการรณรงค์เกี่ยวกับดิน องค์การสหประชาชาติได้ประกาศอย่างเป็นทางการให้วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเนี่ย เป็นวันดินโลกเพื่อใช้เป็นโอกาสในการขับเคลื่อนกิจกรรมการรณรงค์และเผยแพร่ความรู้ทางด้านดิน สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดินทั้งในระดับประเทศและก็ระดับโลกต่อมนุษยชาติและสภาพแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง แนวความคิดของการจัดตั้งวันดินโลกเนี่ยเริ่มต้นจากที่มีการประชุมวิทยาศาสตร์ทางดินของโลกครั้งที่สิบเจ็ดที่กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ทางดินจากทั่วโลกเนี่ยมาร่วมประชุม ภายในงานก็มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรดิน รวมถึงการจัดตั้งโครงการพระราชดำริในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยด้วย นิทรรศการดังกล่าวเนี่ย ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมประจักษ์ถึงพระวิสัยทัศน์ในการบริหารทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน โดยทรงให้ความสำคัญกับทรัพยากรดิน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สนพระราชหฤทัยในวิทยาศาสตร์ทางด้านดินและผลสำเร็จจากการบริหารจัดการดินอย่างต่อเนื่องของพระองค์เป็นที่ยอมรับอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติ ในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยนะครับมีการหารือเรื่องการจัดตั้งวันดินโลกขึ้นมา โดยที่ประชุมคณะกรรมการสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติได้มีมติให้วันที่ห้าธันวาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันดินโลกเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณของพระองค์ โดยใช้วันนี้แหละครับเป็นวันรณรงค์ให้ชาวโลกเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินซึ่งมีต่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติและสภาพแวดล้อมและความจำเป็นจะต้องมีการจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน วันที่ห้าธันวาคมจึงมีความสำคัญระดับประเทศแล้วก็มีความสำคัญระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้วันที่สี่ธันวาคม รัฐบาลก็ไปจัดการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรหรือที่เรียกกันว่าครม.สัญจร ไปจัดที่จังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเป็นจังหวัดที่ประชาชนเนี่ยมีรายได้ต่อหัวไม่มากสักเท่าไหร่นักนะครับ นักการเมืองเนี่ยไปแล้วก็อาจจะลืมนะครับ นานวันเขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าที่เคยไปพูดให้สัญญาเอาไว้ว่าจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นจริงๆแล้วเนี่ยลงมือทำไปสักกี่เรื่องหรืออาจจะไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำไป แต่สำหรับในหลวงกับจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินนะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดหนองบัวลำพูเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วนะครับ ตั้งแต่หนองบัวลำพูเนี่ยยังมีสถานะเป็นอำเภอขึ้นอยู่กับจังหวัดอุดรธานีเท่านั้นก่อนที่จะแยกออกมาเป็นจังหวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่หลายโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่หนึ่งอ่างเก็บน้ำบ้านสนามชัยที่ตำบลกุดแห่อำเภอนากลาง อ่างเก็บน้ำบ้านคลองเจริญที่ตำบลดงมะไฟอำเภอสุวรรณคูหา อ่างเก็บน้ำห้วยยางเงาะที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมือง อ่างเก็บน้ำห้วยโป่งซางที่ตำบลกุดแห่อำเภอนากลาง อ่างเก็บน้ำห้วยโซ่ที่ตำบลบ้านคลองเจริญอำเภอสุวรรณคูหา อ่างเก็บน้ำห้วยเหล่ายางที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมือง อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง บ้านตาดไฮตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสัง หรืออย่างโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโนนสว่าง ตำบลห้วยมะรีโนนตาลอำเภอโนนสัง ก่อสร้างฝายห้วยบน ตำบลเก่ากลอยอำเภอนากลาง ก่อสร้างแหล่งน้ำบริเวณวัดป่าบ้านโคกกุงตำบลบ้านขามอำเภอเมือง ขุดลอกอ่างเก็บน้ำบริเวณวัดป่าพรหมวิหารบ้านภูสีทองตำบลโนนเมืองอำเภอโนนสัง ขุดลอกแหล่งน้ำวัดป่าภูธรรมตำบลศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรือง อ่างเก็บน้ำวัดป่าหลวงปู่สายบ้านน้ำโมงตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหา ฝายห้วยโสมน้อยบ้านโศกจาน อำเภอโนนสัง ก่อสร้างทำนบดินแล้วก็ขุดลอกห้วยซัมปาคาดตำบลนาลาวอำเภอนาวัง อ่างเก็บน้ำวัดป่าวุฒารามบ้านหนองกุ้งแก้วอำเภอศรีบุญเรือง ฝายห้วยโคโลบ้านดงสวรรค์ตำบลกุดดินจีอำเภอนากลาง ฝายห้วยพะเนียงตำบลวังปลาป้อมอำเภอนาวัง ปรับปรุงระบบเก็บกักน้ำผาจ้ำน้ำพร้อมกับระบบกระจายน้ำตำบลเทพคีรีอำเภอนาวัง โครงการฝายบ้านดอนปออันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอศรีบุญเรือง สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมกับระบบส่งน้ำบ้านดอนปออำเภอศรีบุญเรือง ขุดลอกฝายบนพร้อมกับปรับปรุงอาคารบังคับน้ำอำเภอโนนสัง และ ยี่สิบสาม นะครับโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมกับระบบส่งน้ำบ้านโนนสวัสดอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโนนสวัสดหมู่ที่สองตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง และนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกหนึ่งโครงการนะครับคือโครงการส่งเสริมอาชีพบ้านหนองหินตั้งตำบลนาลาวอำเภอนาวัง ครับ แค่จุดเล็กๆในประเทศไทยเท่านั้นแหละครับแต่เต็มไปด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ดำเนินการมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ วันที่ ห้า ธันวาคมการน้อม รำลึกพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้าเนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศ สาเหตุหนึ่ง เพราะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีอยู่ทุกจังหวัดนี่แหละครับซึ่งเป็นความจริงในเชิงประจักษ์นะครับ